ต้นฉบับคลิปจากเครนคราเตอร์ อันโด
เชี่ยเอ้ยเพิ่งต้นเดือนแท้เงินเดือนหายไปไหนหมดเนี่ยเลยต้องมารับจ็อบเป็นรปภกลางคืนจนได้ ใครโทรมาวะดึกดื่นเที่ยงคืนไม่หลับไม่นอนหรือไงเนี่ยไหนดูดิใครแม่งโทรมาวะเจ๊
สวัสดีค่ะ เราพบปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด พร้อมกล้องสโคปคูณสามอยู่ในกระเป๋าของคุณ คุณต้องรีบรายงานการนะ ไม่งั้นเราจะฟ้องกรมอาญา
กดปิดแม่งไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์คิดจะหลอกแดกค่าปรับกูละสิไอ้โง่ไม่รู้อะไรซะแล้วกูไม่ใช้หรอก เอ เค บ้านนอกถ้าเป็น เอ ดับหรือจรวดหัวปรีก็ว่าไปอย่าง
อืมเสียงดังมาจากทางนี้ไอยามมันต้องอยู่ในห้องนี้นะชาว่าไงแกตายอ้าวไปไหนวะเมื่อกี้ยังได้ยินเสียงไอยามคนใหม่มันคุยกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่เลยนี่หายไปไหนวะใจตกใจหมดอะไรวะน่ะ
จ้าเอ๋เซอร์ไพรส์ไอ้แม่เยอะ
<laughs> บาซูก้า
ชวนต้อมนะครับ
ชีวิตแบบผีๆสิ่งดีๆที่ลงตัว
<laughs>
อะไรอะเสียงอะไรเสียงหัวเราะใครแล้วไอ้นี่มันอะไรอะก็ยังไม่ได้ดูนะไม่เห็นภาพหลอน ไม่กล้าแตกออกมาด้วยโอ้โหโอ้โหไฮเทคชิบหายเลยแม่งไฮเทคกว่ากูอีกเฮ้ยมีหมุนด้วยนะมันไฮเทคโนโลยีเว้ย จะไปไม่หมุนเร็วจังวะ หมุนเร็วๆแบบนี้เห็นแล้วเคลิ้มเอาสักบ้องหนีมันอะไร
มา
เมื่อยอึบอึบอึบแม่งหนักชิบหายเอาละอืม ทุกคนคงสงสัยแล้วสิว่าฉันถือปืนมาทำไมฉันมีของดีมาแนะนำและบอกต่อนี่คือปืนกลร้อยลูกมันคือที่สุดของแจ้ในนามของครอบครัวคนแม่ปืนกล
นี่กูบอกว่าที่ไหนวะเนี่ยโอ้โหอ่ะนี่มันโฆษณาขายปืนหรือไงวะเนี่ย
มันสามารถยิงถล่มได้ทุกอย่างในโลกาไล่ตั้งแต่รถถังสุดโฉดของรัสเซียยันอีปีศาจแก่หนังเหี่ยวผสมแม่ที่เรียกสั้นๆว่าเมียที่อยู่ในครัวไข่แม่งขัดจังหวะโฆษณากูวะเอาเป็นว่ามันสามารถใช้ได้อย่างทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นต้นหัวปีหรือชะนีหัวโปกใครๆก็ใช้ปืนนี้ได้
ปืนเหี้ยอะไรจริงๆได้ทุกอย่างเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ข้อสองนี่ไม่ใช่ละ
ตามเฮียไม่ได้เลยเหล่าหุ่นผีที่น่ารักทั้งหลาย
จะไปเฮีย
ได้เลยนานๆจะเจอยามดีๆสักที
ตามมาเพลงรักนะ everybody ยากแล้วยาวดาดาดา
อือหือกูละเครียดดูดูพวกกูแต่ละตัวนี่พวกมึงทำบ้าอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
อาจารย์ฟ็อกซี่จ๋ามาเต้นเสริมสร้างมิตรภาพของเรากันเถอะ
ยัดแม่งตกใจหมดแม่ง ฮะเต้นเสริมสร้างมิตรภาพมึงเป็นเด็กประถมหรือไงนะฮะ
พวกนี้ไม่ใช่
<laughs>
ตัดกลับมาฝั่งบอลลูนบอย เอาล่ะฟังให้ดีนะบอยในการจะขายปืนเอาล่ะฟังให้ดีนะบอย
ครับพ่อ
ในการเป็นนักขายปืนที่ดีนะนะแกจะเอาแต่โม้เรื่องคุณภาพมันไม่ได้สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเป็นนักขายที่ดีคือการสาธิตเพื่อโชว์ให้ไอ้พวกหน้าโง่ที่อยู่หน้าจอมันเห็นว่าปืนแกมันดีแค่ไหนด้วยการยิงถล่มแม่งทุกคนที่เห็นหน้าไงวะ <laughs> แบบนี้ไง นี่นะสุดยอดวิธีการสาธิตการใช้ปืน